ส่วนเลิฟซิกลง2คนเลยครับทั้งไว้ทั้งเงินครับ สีส้มนะครับบุกจากทางขวาไปซ้ายก่อนนะครับแล้วก็เลิฟซิกครับ rebound ไว้ได้ แล้วก็ หย่อนเข้าไปไม่ลงครับ ดึงคืนมาครับเลิฟซิก โดยผู้เล่นของกรุงเทพคริสเตียนให้กับทางด้าน ไว้แล้วส่งให้เงินข้ามเข้าไป
ยายหนูโฟกัสไม่ถูกคนวะ
เลิฟซิกครับเช็ดไปก่อน2 คะแนน2 คะแนนแรกเป็นของเลิฟซิกครับ ก้าวเจอกับเงินครับไว้เข้าไปช่วยโอ้สู้บอลได้ครับ เลิฟซิก เลิฟซิกเลิฟซิกไม่รอใครครับเลขึ้นไปแล้วก็ไม่ลง โอ้โหยิงลูกนี้ครับ เงินให้ไว้จำยิง บอลออกหลังนะครับ เป็นก้าว จิรายุครับได้เปิดบอลเริ่มเล่น บาสเกตบอลนี้ไม่จำเป็นนะครับจะต้องวิ่งทุกตำแหน่งนะครับเพราะว่าเราแบ่งตำแหน่งอย่างก้าวจิรายุนี่คือการจ่ายครับ point guard จะคอยจ่ายให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆกลับมาที่ก้าวจิรายุครับดูการ carry บอลครับมาบอลสายตาไวครับให้กับเซนเตอร์บวกเข้าไป2คะแนนแล้วก้าวจิรายุไล่กลับขึ้นมา2-2ไม่น่าเชื่อครับด้วยลีลาและสายตานักกีฬาบาสเกตบอลครับจะต้องมีสายตาที่คม มาส่งพลาดครับไว้ โชคดีครับที่ ผู้เล่นของเราครับกรุงเทพที่โอ้โหเงิน ก้าวจิรายุครับ ไปที่ใต้แป้นก้าวจิรายุขึ้นลูกนี้ไม่ลงยัง rebound ให้กับก้าวจิรายุอีกทีหนึ่ง ก้าวเคาะบอล ตอนเด็กๆนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วก้าวเคยขึ้น หน้าปกนิตยสารชุดอิดด้วยนะครับชุดอิด magazine เป็นนิตยสารบ้าหมุนลูกนี้ครับแล้วก็สวยงาม แล้วก็สไลเดอร์ลงไป2คะแนน ก้าวจิรายุขึ้นนำครับไปเป็น4-2 ใน quarter ที่1ครับในครึ่งเวลาแรก บาสเกตบอลจริงๆนะครับจะเล่น4 quarter แต่เนื่องจากนักกีฬาแล้วก็ศิลปินเรานะครับ เวลาจำกัดเราขอเล่น2ครึ่งครึ่งละ8นาทีหยอดลงไป2คะแนนตามมาครับเลิฟซิก เงินและไว้ เสมอกันอยู่4-4ครับจิรายุ9 9 9เขาเจอกับเงิน โอ้โห9ครับส่งพลาดไว้ให้กับเงินเลิฟซิก เงินเคาะซ้ายเคาะขวาเงินเคาะ แล้วก็ให้กับไว้ โอ้ผู้เล่น15 ปีเท่านั้นนะของคริสเตียนตัวใหญ่จริงๆโอ้ ทีม9จิรายุส่งพลาดครับจะส่งให้9ส่งให้ปิ๊ก แล้วปิ๊กขึ้น2คะแนนครับให้กับทีม9จิรายุขึ้นนำ ไปเป็น6-4เหลือเวลาการแข่งขันอีก5 นาที เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ3 นาทีแฟนคลับจะได้สัมผัสและได้เห็นศิลปินในดวงใจของเขาแบบใกล้ๆครับทั้งเงินทั้งไว้และก้าวจิรายุ ขอบคุณโฟร์โมสครับ Drink Move Be Strong ดื่มขยับรักสุขภาพ ดีขอบคุณดร.บรรจงชมพูวงศ์นะครับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการพิเศษ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนกราบขอบพระคุณไปยังท่านผู้อำนวยการดร.วรนุชตรีวิจิตรเกษม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนและท่านผู้จัดการโรงเรียนนะครับ ท่านวัชรพงศ์อภิญญานุรังสีที่เอื้อเฟื้อและให้ทีมงาน Junior NBA Presented by Foremost ได้เข้ามาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ยังนำอยู่ครับทีม9เสื้อส้มนะครับ6เลิฟซิก4เลิฟซิก rebound บอลได้โอ้โห15 ปีครับจากจังหวัดยะลาจากจังหวัดโอ้โห steal บอลได้ครับก้าวจิรายุโอ้ ด้วยความไวครับโดนประตูคืน ขโมยคืนมาได้ครับทีมเลิฟซิกเลิฟซิกส่งไปข้างหน้าโอ้โหไว ครับทีมเลิฟซิกจากเลิฟซิก ไม่น่าเชื่อครับจะตบเท้าโอ้โห ไม่น่าแฟนคลับกรี๊ด ขอคืน2คะแนนครับก้าวจิรายุ8-6ครับ ไม่ ได้รับเงิน โอ้ เงินจะแรงที่ฮุกลูกนี้ ยัง6-8ครับเปลี่ยนตัวครับผู้เล่นของ ทีมเก้าจิรายุ เลิฟซิกก็เลยขอเปลี่ยนตัวด้วย แต่ถึงยังไงทั้งไว้ทั้งเงินต้องอยู่ครับ ต้องอยู่ครับ เปลี่ยนไม่ได้ครับ แฟนคลับอยากถ่ายภาพใกล้ๆนะครับเพราะฉะนั้น ต้องอยู่ยืนครับเป็นตัวหลัก เช่นเดียวกับก้าวจิรายุครับยังไม่เหนื่อยครับ
แต่บอกแล้ว
เลี้ยงซ้ายเลี้ยงเข้าไปมาตรงนี้
ยายหนูเก็บเงินไม่ได้เลยอ่ะเงินมันไวอ่ะ
นนท์ครับนนท์รับพลาด ไม่ใช่นนท์นะครับโทษที ไว้ เลิฟซิกครับ ไว้กลับมารับ ไว้มองหาเงิน เงินเขาบอลด้วยซ้ายเข้าไปแล้วก็จับส่งต่อให้กับกรุงเทพคริสเตียน ดูดิครับ ก้าวจิรายุนี้ปิดไว้สนิทเลยครับ นนท์ น้องนนท์นี่กรุงเทพคริสเตียนครับ กลับมาเก้าจิรายุ เคาะผ่านไว้แล้วก็ส่งต่อโอ้โหไหลต่อมาวงนอกให้กับนนท์ นนท์ทำบอลหลุดครับจะส่งให้กับ ใต้แป้นเช็ดแป้นลงไปโอ้โหเป็น shooting action ครับ ได้ฟาวล์ทีม เลิฟซิกด้วยในขณะยิงลูกนี้ลงไปคะแนนนับเป็น10-6และได้ยิงลูกโทษ1ครั้ง โดยผู้เล่นของกรุงเทพคริสเตียน เหลือ2 นาทีครึ่งครับ ยิงลงไปครับเป็น11-6ทีม9จิรายุนำทีมเลิฟซิก ปิก อ๋ออันนี้ฝาแฝดนะครับอันนี้ฝาแฝดไบร์ทน้องไบร์ทจากราชบุรี หยอดให้กับเงิน น้องไบร์ทเข้ามาช่วย เก้าจิรายุยังนำอยู่นะครับ11-6หยอดไปใต้แป้นจะให้น้องไบร์ท บอลออกครับเลิฟซิกเป็นฝ่ายส่ง เหลือ2 นาที 13 วินาทีในครึ่งเวลาแรก เก้าจิรายุนำอยู่ครับ11เลิฟซิก6ขอบอลข้างในเองครับ ไว้ แหมนานๆออกมาเล่นกีฬาแบบอย่างนี้ครับแหมเต็มๆนะเฉียบคมครับไว้ครับ ต้องเก้าจิรายุครับเลขึ้นไปแรงไปนิดนึงครับแต่ว่า ไว้ครับ ทีมเลิฟซิกใต้แป้นเช็ดแป้นลงไป2 คะแนน เลิฟซิกตามมาเป็น8-11อย่าลืมครับ Drink Move Be Strong นะครับดื่มโมโฟโมมดแล้วอย่าลืมขยับร่างกายแบบนี้นะครับแบบเก้าจิรายุโอ้โหพยายามจะ steal บอลครับ แล้วก็เก้าจิรายุครับหมุนโอ้โหสวยงามครับ2 คะแนนครับ จาก basic ครับของเก้าจิรายุสเต็ปเท้าลูกนี้ต้องยอมรับครับ นักบาสบางคนต้องยอมเลยครับหมุน360ครับแล้วก็กลับตัวยิง ไว้ โดน steal บอลไหมครับเก้าจิรายุ ทีม9โดยน้องนนท์9คริสเตียน กรุงเทพคริสเตียนยังเป็นฝ่ายบุกในทีมของเก้าจิรายุหลอกหนึ่งจังหวะแล้วเก้าโอ้โห หลอกจังหวะสองแล้ว ทีมเก้าจิรายุยังเป็นฝ่ายบุกครับ rebound ได้หมดเลยครับ ทีมเลิฟซิกยังไม่เปลี่ยนตัวครับ ไม่ลงเลยครับ โอ้เป็นแฟนคลับของเลิฟซิกแช่งเอาไว้ครับ ยังไงก็ไม่ให้ลงเหลือ12 วินาทีเลิฟซิกเลขึ้นไป2 คะแนนเลิฟซิกตามมาเป็น10-13 หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกนักกีฬาพัก5 นาทีครับนักกีฬาพัก5 นาทีสงสารน้องไว้และน้องเงินนะแม่ 9